สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มา พบกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา แก้เก็บเอวกางเกงให้เพื่อนๆชมนะคะ พอดีลูกค้าเขา ลดหุ่นเนาะ กางเกงก็เลยหลวมค่ะ ทั้งกางเกงใหม่กางเกงเก่า ก็ต้อง เอาเอวเข้าเหมือนกันเนาะค่ะ ทั้งหมดห้าตัวนะคะ ทำรวดเดียวเลยค่ะ เราก็ใช้อาวุธ ประจำ กายของเราเนาะค่ะ ทำการแคะก่อนนะคะ เลาะขอบหลังออกก่อนค่ะ กางเกงผ้าธรรมดาจะจะเลาะตรงเป้าหลังเนาะค่ะ จะไม่เหมือนกางเกงยีน ถ้ากางเกงยีนตะเข็บหลังเขาจะเย็บห่อมันก็จะ แก้ไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ก็ดูลักษณะของงานเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ขาประจำเป็นด็อกเตอร์นะคะ มาประจำกางเกงหนึ่งตัว ก็แก้หลายรอบเนาะค่ะ ก็ทำให้เรามี รายได้อยู่เป็นประจำ เล็กๆน้อยๆนะคะ ยายเทพรับ ประจำค่ะ เป็นลูกค้า วี ไอ พี เนาะค่ะ ประจำ สังเกตที่รอยเป้านะคะ <laughs> แค่ เอามาแก้หลายรอบแล้ว กางเกงหนึ่งตัวก็ได้ หลายบาทอยู่เนาะค่ะ หลายรอบ ก็ยายเทพก็จะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รอบนี้ทั้งหมดห้าตัวค่ะ เราก็จะทำการแคะ เป้าหลังทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆ ทั้งตัวใหม่ตัวเก่า แคะไปพร้อมๆกันเลย เขาผอมลงค่ะ เขาฟิตร่างกายเนาะค่ะ ออกกำลังกาย แต่ละตัวก็จะเก็บเข้าเท่าๆกันนะคะ เพราะว่ากางเกงเก่าแกก็มาทำประจำก็จะ เอาเข้าประมาณหนึ่งนิ้วเนาะค่ะ หนึ่งนิ้วควบ มาทีก็ คิดตังที มาทีก็คิดตังที หลายทีก็หลายตังเนาะค่ะ เราก็เย็บเป้าหลังเย็บขอบนะคะ ไล่ลงให้ได้ระดับกันนะคะ ตามไซส์ที่วัดไว้นะคะ เวลาเย็บเป้าหลัง เส้น เส้นเป้าหลังของตัวกางเกงนะคะ ยายเทพจะไม่ย้ำตะเข็บนะคะ เพราะว่าจะใช้วิธี เอ่อ เย็บเลยลงไปเลยค่ะ จากตำแหน่งที่เรากะเอาไว้แล้ว ให้เกยได้เก่ากับได้ใหม่ให้เกยกันไปเลย จะทำให้ผ้าไม่เสียค่ะ ถ้าเกิดว่าเราย้ำมันจะทำให้ผ้าเป็นรูเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีการแก้ไขรอบต่อไป เราทำไว้เผื่อ อ่า คราวหน้าอาจจะมีปัญหาอีกไหม หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีก็ดีไป แต่ถ้ามีก็ <laughs> ก็อยู่ที่เราเนาะ แต่ถ้าเราย้ำแล้วมันจะเป็นรูเนาะค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการเลาะเส้นเก่าออกนะคะ เลาะเส้นเก่าออก แล้วก็ถ้าเกิดมันมีพื้นที่เยอะส่วนปลายผ้าเนาะ เราก็เจียนออกให้สวยงาม ตัวนี้ก็แกก็เอามาแก้ตั้งแต่ซื้อมาแรกๆจนใช้งานไปหลายปีแล้วค่ะ แกก็บอกแกรักเนาะ ใส่ดี ก็เลยเสียดายเนาะค่ะ แกก็ยังใช้งานได้หลายปีอยู่นะคะ แกะให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ถ้ามันเถอะทะเราก็เจียนออกให้สวยงามค่ะ ยายเทพจะรับงานทุกประเภทค่ะ ดูแลลูกค้าอย่างดี <laughs> อย่างชุดผ้าไหมชุดไทยหรือว่าชุดอะไรที่เขามาใช้บริการกับเรานะคะ ก็จะ อ่า ดูแลกันจน จนถึงไหนอะคะ จน <laughs> จนถึงที่สุดค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าขอบเนาะ พอเราเย็บเส้นเป้าเสร็จแล้วเราก็มาทับคิ้ว ทับคิ้วก็คือเดินเส้นตะเข็บตรงขอบหลังที่เราเลาะออกนะคะ กางเกงผู้ชายเนาะ อาจารย์ผู้ชาย นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้รู้สึกแกจะใส่บ่อยมาก ถ้าจะ ถ้าจะใส่ดีค่ะ ทีนี้เราก็มาทำอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นกางเกงใหม่ มีใหม่อยู่น่าจะสามตัวนะคะ ที่เอามาแล้วก็เก่าอยู่สองตัว แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็เย็บเป้า เป้าหลังแล้วก็ขอบ เอาเข้าหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ ใช้วิธีเย็บเกยลงไปเลยเนาะจ้ะ จะเย็บเป็นตะเข็บ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ เย็บ เย็บซ้ำเนาะ เย็บซ้ำสักสองสามเส้นเพื่อความคงทนแข็งแรงเนาะค่ะ เย็บขอบย้ำขอบ ขอบก็เย็บเข้าเท่ากันนะคะ ตรงปลายขอบตรงขอบบนเนาะ ก็จะเฉเข้านิดนึงเพื่อเอวเขาจะได้ไม่อ้าเนาะค่ะ เทคนิคที่ทำให้ลูกค้าติดใจก็คือเราจะเก็บเอวให้ ให้ อ่า ขอบบนเนาะค่ะ ให้เยอะกว่าขอบล่าง เพราะว่ามันก็จะทำให้เขา เขาเรียกอุ้ม อุ้มเอวเนาะค่ะ กอดเอว จะทำให้มันงุ้มเข้า เอวกางเกงจะไม่บานออกเนาะค่ะ บางทีลูกค้าเขาไปทำที่อื่น เขาก็จะบอกว่าทำไมไม่เหมือนที่นี่ทำ เราก็บอกว่าแล้วแต่เทคนิคใครมันเนาะค่ะ แต่ละ แต่ละเจ้าแต่ละร้านเขาก็จะทำไม่เหมือนกันเนาะ เราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ลูกค้าติดใจได้เนาะค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆ พอเราเย็บ ตรงเป้าเสร็จแล้ว แล้วก็มาเย็บขอบเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาเข้าขอบเนาะ ตัว ตัวนี้จะเดินขอบคนละแบบกับตัวเมื่อกี้นะคะ จะใช้วิธีเดิน เดินเส้นเป้ากับขอบ ต่อขอบให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาเข้าขอบอีกทีหนึ่ง ต่อกับตัวกางเกงนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ว่าแบบของกางเกงเขาเย็บมาแบบไหน เราก็แก้ไปตามนั้นเนาะค่ะ ก็จะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมองง่ายหน่อยเนาะ เพราะว่าสีสว่าง ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เข้าขอบเสร็จแล้วเราก็มาเดินทับคิ้วค่ะ สักประมาณหนึ่งขีดเนาะ ทับคิ้วเล็กไปเลย ตรงหูเราก็จะใช้วิธีเย็บเกยนะคะ เย็บให้เลยตรงหูมาหน่อยนึง แล้วก็ใช้วิธี เอ่อ ให้ตีนผีเดินเลยมา แล้วก็เราค่อยกลับหูออกไปเลย ผลักหูออกไปแล้วเราก็ค่อยเดินต่ออีกทีหนึ่งเนาะ จนเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพตาเทพเสมอมานะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามรับชม